เข้ารายการเข้าครัวกับคุณอู๋ตืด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 รายการวันนี้คือน้ำจิ้มแจ่วขั้นตอนแรกไม่ต้องใช้ครกนะมีข้าวคั่ว
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เออแล้ว ใช่
น้ำปลาแล้วก็มะนาว หยิบมะนาวขึ้นมา2ลูกพอละโอเคตอนนี้มีน้ำปลาข้าวคั่วมะนาวสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยน้ำตาลต่อไปผงอร่อย ได้ชูรสแล้วขั้นตอนแรกหั่นมะนาวก่อนเอามะนาวมาหั่นเอาวางโทรศัพท์ก่อนก็ได้ โอเคทำการหั่นมะนาวหั่นมะนาวเป็นไหม
อ่านก่อนเฮ้ย
อ๋อ ต้องคั้นก่อนอ๋อใช่ใช่ ลืมวิธีนี้ไม่ได้เลยภาพแม่งโคตรกระตุกเลยพอแล้วคั้นนิดเดียวก็พอละโอเคขั้นตอนต่อไปคือการหั่นมะนาวเป็นไหม รอบเดียวติดแล้วเราหั่นให้ได้ลูกหนึ่ง
ไม่เราจะหั่นแบบสูตรเราเองนะเราจะเอาตรงกลางออก
ตรงกลางออกก็ต้องเอาออกสิว่าตรงกลางอ่ะ เอาแล้วทำเอา <laughs> ทำไมไม่เร็วหั่น โคตรกากเลยโอเคถือกล้องขึ้นมาเราจะดู
เอาเม็ดออกได้ไหม
เอาเม็ดออกเอาเม็ดออกเดถ้าไม่เอาเม็ดออกมันก็ขมสิโอเค
ไม่ต้องเอาเม็ดออกมันมี
เอาเม็ดออกให้หมดโอเคขั้นตอนต่อไปทำการหยิบถ้วยขึ้นมาและบีบมะนาวใส่2ฝาบีบ
เออ อ่ะอีกฝาหนึ่ง
มันเล็กเป็นฝาหรือเปล่าบีบอีกบีบ โอเคแล้วก็ใส่น้ำปลาเอ้ยอันนี้อย่าเพิ่งใส่อันนี้อาจจะเปรี้ยวเกินถ้าใส่ลงไปใส่ค่อยๆใส่ต่อไปใส่น้ำปลากากาเอานะกากาเอาก็แบบโจะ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 เอาโจะ3รอบ
สามรอบใช่ปะ
อ่า
นี่ช้อนนี้สามรอบ
จูดเออลงจูดจูดพอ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 
เดี๋ยวเค็มขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลครับน้ำตาล นิดนึงพอ โอเค ต่อไปทำการใส่พริกป่นลืมพริกป่นลืมเตรียมพริกป่นละสิ นี่ไงพริกป่น
พอแล้วเยอะไปป่ะขอดูก่อนขอดูก่อน เออกำลังดีใส่เข้าไปเลย ใส่หมดเลยใส่หมดเลยอ้าว ไม่เป็นไร
ต่อไปทำการใส่
แน่นอน
ข้าวคั่วข้าวคั่วต้องใส่เยอะถ้ามันดูน้อยแกก็ต้องข้าวคั่วใส่แบบ ช้อนชามั้งช้อน2ช้อนชาเอาตักข้าวคั่วเลยเหรอไม่รอช้อนแห้งก่อนเหรอ
ใส่เข้าไปอ่ะอีกช้อนหนึ่ง เฮ้ยมันต้องใส่เยอะๆอร่อยใส่อีก โอเค
ขอดูหน้าตาหน่อยขอดูหน้าตาหยิบกล้องขึ้นมาหน่อย
เออเหมือนแจ่วข้าวคั่วเลย
ขอดูหน่อย กำลังดีต่อไป เอาผักไหมเอาผักไหม
โอ้แกลืมใส่ชูรส
ลืมใช้ชูรสเราถามแกว่าจะเอาผักไหมใส่ชูรสนิดเดียวใส่แบบช้อนชาพอ
เดี๋ยวพอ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  ผมร่วง แกผมร่วงแล้วตอนเนี้ย
โอเคมันดูน้อยใช่ไหม
ไม่เราเพิ่มจำนวนมันน้อยมันดูน้อย
อ๋อถ้างั้นใส่มะนาวเพิ่มให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนงำ
อืมพอดีแล้วนะแต่ว่า
มันน้อย
รสมันน้อยมาก
ใส่มะนาวเอาช้อนมากะเอาช้อนมากะมะนาวด้วยเดี๋ยวมันน้อยไปใช่ไหมถ้างั้นแกใส่มะนาวเพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำปลาอีกช้อนหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ไม่เป็นไร
แล้วก็น้ำปลาไม่ต้องอีกลูกหนึ่งใส่น้ำปลาด้วยโอ้เปรี้ยวนะ
อีกลูกหนึ่ง ไม่ เอา นะ
เปรี้ยวนะ
นั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำปลาเยอะๆไง
โอ้ใช่เลยแกกะด้วยนะเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว1ช้อน
มะนาวกับน้ำปลาต้องเท่ากันนะ เชฟไอไม่อยู่ เชฟไอไม่อยู่เชฟไอเล่นกับบีบี้กับอยู่ โอเค ทำการเอาเม็ดออกเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขั้นตอนต่อไปบีบใส่เอาช้อนมากะด้วยเอาช้อนมากะก่อนบีบออก โอเคเอาช้อนมากะก่อนน่ะช้อนในถ้วยอ่ะเห็นไหมน่ะบีบไป
บีบ บีบให้หมดเลยบีบทุกอันน่ะใส่ช้อนเลย โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอละโอเคใส่เลยปึ๊บใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเอ้ยเปรี้ยวไปแล้ว <laughs> ใส่อีกเหรอใส่อีกเหรอใส่อีกก็ใส่อีก
พอละต่อไปใส่น้ำปลาน้ำเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเปรี้ยวไปมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วต่อไปใส่น้ำปลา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 
แล้วก็อีก โอ้ยหอยนางรม
อุ้ยหอยนางรมใส่น้ำปลาก่อนน้ำปลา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 
สักสองช้อน
2ช้อนน้ำปลา2ช้อนจูดอ่ะใส่อ่ะจูดอ่ะใส่พอแล้วคนก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลเพิ่ม น้ำตาลนิดนึงจืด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 พอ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 หวานหวานเกินหวานหน่อย ใส่น้ำพริกใส่พริกป่นอีกไหม
พริกป่นก็ได้นะอ่ะใส่พอแล้วพอเยอะไปแล้วอีกเอาอีกนิดนึงไม่เผ็ด
เออเยอะพอ
ชอบเผ็ดเผ็ดชอบเผ็ดเผ็ดชอบเผ็ดเผ็ด <laughs> ชอบเผ็ดเผ็ด
อ๋อทำไป
<laughs> เอาสีสันไหมสีสันเพิ่มหัวหอมไอ้สีสันเพิ่มต้นหอมครับต้นหอมต้นหอม
มีต้นหอมไหมโอ้แบบที่ต้นเลยเหรอ
<laughs> ต้นหอมกับหอมแดง
ต้นหอมอยู่ไหนอะ หน้าบ้าน
หอมแดงอยู่ไหนหอมแดงอยู่ไหน
โอ้ไปช่วยหาต้นหอมหน่อย <laughs> ช่วยหาต้นหอม ต้นหอมอยู่ไหน
ต่อไป ต้นหอมกับหอมแดง
ต้นหอมมันต้องเด็ดเองนี่ไงต้นหอม
ไหนอู
ใช่ไหม้
มันใช่หรือเปล่าวะใช่ใช่ใช่เลยเอาไป1เส้นเอามาเส้นเดียวสิวะเอามา2เส้นทำไมถามยายแกด้วยว่าอันนี้ใช่ต้นหอมไหมโอเคทำการหั่นต้นหอมเป็นไหม
ใช่ป่ะ อ่ะ ต้อง achievement อันนี้อ่ะ
อะไรถูกแล้ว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 แต่หั่นบางๆหน่อยบางๆบางๆล้างก่อนไหม
อันนี้อ่ะ ลืมละ
โอ้ในล้างมาแล้วเอาไอ้ที่หั่นอ่ะทิ้งกินไม่ได้ไอ้ที่หั่นอ่ะทิ้งกินไม่ได้มันยังเลอะดินอยู่เลยเห็นไหมหั่นเลยบางๆบางๆปุ๊บ
นั่นแหละ นั่นแหละ มีหอมแดงไหมหอมแดง ไม่มีอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรอร่อยแล้วตอนนี้ พอแล้วพอแล้วเยอะไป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 แล้วเออแล้วก็เอาแบบใช้มือจิบเอาแล้วก็ใส่น้ำจิ้มเดียว จับ ว้าว เร็ว
แดงเหรอ ฮะ
ไหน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 ยังไม่เห็นเลยเอออันนี้แหละอันนี้แหละหอมแดงเอิมแกะเปลือกมันออกก่อนแกะเปลือกออกแกะเปลือกแกะเปลือกเออเห็นแล้วเลยอยากกินด้วยจังเลย
มัน
เอาแค่หอมเดียวนะแกอยากได้แบบ texture หรือละลายในปากอยากได้แบบ texture ก็ต้องหั่นใหญ่ๆถ้าอยากได้แบบละลายในปากก็แบบ หั่นนิดเดียวหั่นเหมือนมะนาวซอยซอยซอยเอาใช้มีดสิครับมีดอะมีดโอ้ยทำได้แล้วเออเออเออเร็วๆทำจริงใช้มีดก็จบแล้วเอาจริงเนาะเร็ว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 ต้องใช้เวลาต้องทำเวลาทำเวลาเสร็จแล้วไหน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 
มันดูทำยากจังวะ
ไม่ยากหรอกแต่เราทำให้มันยากมันไม่ยากหั่นตรงดินออกหั่นดินออกเห็นไหมหน้าดินอ่ะตรงรากมันเห็นว่ารากอ่ะเออหั่นรากออก ล้างหั่น เป็นแว่นเจือบหั่นเอออย่างนั้นแหละถูกแล้วเออเออแค่นั้นแหละแล้วก็ซอยซอยซอย
เจ็บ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  พอ พอพอพอพวกกันพอแล้ว พอแล้วพวกกันพอแล้วพอแล้วมันอย่ามันไม่มี texture อย่ามันไม่มี texture พวกกัน เออแล้วแกก็เอาใส่น้ำจิ้มแจ่ว ไหนไหนไหนขอดูหน้าตาหน่อย
ต้องใส่เพิ่มนะข้าวคั่วแบบต้องใส่เพิ่มเออใส่อีกเออนั่นแหละใส่เลยยิ่งใส่เยอะยิ่งเออนั่นแหละยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยเขาไอ้น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่เป็นไรตอนนี้อร่อยละ ลองชิมดู แล้วก็ชิม ให้พี่แกชิมด้วย อร่อย <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม ว้าว ไหนไหนกิน
กินกับกุ้งเลยกินกับกุ้งพวกกันจิ้มจิ้มโชว์จิ้มโชว์
นี่คือกุ้ง
ว้าวกิน มันอร่อยมากๆแน่ๆเลย
อืม
เป็นไงนะ
มี texture
น้ำจิ้มเราเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
แกลองกินหอมแดงหอมแดงอร่อยมากกินน้ำจิ้มแจ่วกับหอมแดงโคตรอร่อยอ่ะ
หอมแดง
เออเคี้ยวมันจะแบบแคบแคบโอเคเชิญทาน
จบ
อาเลกัวซีน